นี่ได้มาอีกฟากหนึ่งแล้วนะคะ นี่ดอกซากุระร่วงเป็นกลีบปลิวใบปลิวสวยงามมากเลยค่ะ ช่วงลมมาแรงๆนะคะกลีบดอกสวยมากร่วงมาเหมือนหิมะโปรยปลายสวยมาก
ก่อนเคยเหงา
Love ซากุระ
เคยรู้สึกเววา
Love Korea
เคยมองหาความรักนั้นมันอยู
เห็นไหมคะเห็นไหม่คะ
ที่ใด
ดอกร่วงสวยอะมันหิมะเลย
โลกใบใหญ่ เหลือเกิน
สวยมาก
มีผู้คนอยู่มากมา
ฟรุ้งฟริ้งมากเลย
ย แต่หัวใจมันกลับเหงาขึ้นทุกที แต่เมื่อฉันได้พบกับเธอ สิ่งที่เธอให้ฉันไม่รู้มันคืออะไร โลกใบใหญ่ใบ
เป็นใบค่อยๆร่วงลงมาเนาะ
เดิม กลับไม่เคยต้องเหงาใจ
สวยมากเลยค่ะ
แค่ฉันนั้นยังมีเธออยู่ตรงนี้ เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ
ฝั่งนู้นเป็นแม่น้ำฮันค่ะ น้ำฮันริเวอร์ก็สวยนะ
หากว่าเธอ นั้นคือความรัก
ทริปซากุระค่ะปี 2015 ที่ Korea
ก็เป็นรัก ที่ดีจนไม่ม
กำลังจะเสร็จสิ้นไปแล้วเพราะว่า
ีคำบรรยาย
วันนี้ฝน
ฉันโชคดี
ซากุระฝนร่วงหมดแล้ว
เหลือเกินที่มีเธอเดินข้างกาย ชีวิตมันได้เติมเต็มสิ่งที่ขาดหายเธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ
มีเพลงฟังแซวด้วยอ่ะ
ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม
ชอบวิวตรงนี้มากเลยค่ะ
หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ
เป็นเวที
เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิต
อากาศดีมาก อากาศดีมากจริง ฟังเพลงกันนะ
เพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ
อากาศดีมาก
ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม
happy เวอร์ ไม่เสียดายเลยที่มาตอนนี้นะคะ
หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ
จริง
จากนี้ทุกลมหายใจ
안녕하세요.
ฉันคือเธอ
감 사합니다. 네, 그리고 저희 팀 이름은 7시쯤이라는 팀이에요. 오늘 콘서트에 와서 오늘 사실 비가 온다 그래가지고 되게 걱정을 많이 했는데
นี
다행히 저희 공연까지는 비가 안 오는지
่ Embassy
네, 그랬으면 좋겠네요. 혹시 비가 오게 되면 저희 우산 쓰러
Assembly ที่นี่เรียก Assembly นะคะ International Assembly
감정을 가져가지
ไม่ใช่ Embassy
일단은 저희가 공연을 할 수 있는 데까지 일단 최선을 다해서
Assembly โอ้ยอยากจะเดินข้ามไหมนะ
다음 곡은 저희 곡
ขอขึ้นไปทางบนนิดนึงแล้วกันเนาะ
저희
คีนี่แต่ยาวนิดนึงนะคะแต่สวยมากจริงๆ มันสวยมาก ลองขึ้นไปถ่ายบนสะพานกัน ก็จะเห็น ตัวเมือง ว้าว อากาศดีมากค่ะ I love so สวยปะ สวยเนอะ โอ้ยรับแรงมากอากาศดีมาก สุดตะหลุดปลิ้นไปเลยค่ะ ดูสิ ไม่ใช่ นี่ happy ค่ะ happy มาก โอเคแล้วเจอกันตรงนู้นนะจบตรงนี้แล้วกันเนาะ บายยอง